สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเบิ่งการสีเมล็ดพันธุ์แตงโมครับสำหรับขายในครับนี่ นี่ครับกำลังเตรียมพร้อมครับนี่ใส่รถแตกๆปั่นครับนี่ แผ่นเครื่องสีครับ นี่ข้างล่างนี่ผูกถุงยางไว้นี่มองในแตงโมออกด้วยครับนี่ กำลังไล่เช็ค ความเรียบร้อยครับก่อน นี่ครับบักโม่ที่เตรียมจะสีครับนี่ เราเก็บบ่บไว้5-6มื้อเด้อครับนี่ บ่บักโม่เก็บมาใหม่สีบ่ได้ครับมันเปลือกแข็ง ข้างในมันยังแน่นอยู่ครับนี่ปล่อยให้มันเละจักหน่อยครับ เดินเครื่องสีได้สักพักนึงแล้วครับนี่ นี่ครับ เครื่องสีกำลังทำงานครับนี่ นี่ช่องหน่วยบักโม่ลงครับ นี่ช่องในบักโม่ออกมาครับนี่ ออกมาใส่ถุงยางครับนี่ เครื่องกำลังทำงานครับนี่ช่องฟังนี่คือช่องออกของเปลือกมันนะครับนี่ ข้างล่างนี่ช่องเป็นช่องออกของเปลือกครับนี่ เปลือกออกทั้งหนึ่งในออกทั้งหนึ่งครับ ถือว่าก็มีการพัฒนาขึ้นมาหลายเติบครับ เมื่อก่อนนี่ใส่ซ้อนขูดเอาเด้ครับในบักโม่ พาแต่ละหน่วยแต่ที่แล้วครับนี่2 มื้อ 3 มื้อก็จัง สิแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ใส่เครื่องสีครับนี่ ใส่เวลาบ่โดนครับ อันนี้ บักโม่ชุดนี้1,000 กว่าหน่วยครับนี่ สีบ่ถึงชั่วโมงครับนี่ นี่ก็ใกล้สิเสร็จแล้วครับไปแล้วครึ่งหนึงแล้วครับนี่ ในการสีบักโม่ครับขายใน ความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นครับนี่แหละครับซองลงหน่วยบักโม่ครับนี่ เฮ็ดให้ลูกไล่สะดวกสบายขึ้นครับ บ่เหมือนข้างก่อน แต่ก่อนโอ้ลำบากครับเฮ็ดในบักโม่ ดีต่อลูกไร่ครับนี่สำหรับการเฮ็ดบักโม่ขายเมล็ดพันธุ์ครับนี่ ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นก็สำบายครับลูกไร่ บ่ได้ยุ่งได้ยากเหมือนข้างก่อนครับ ข้างก่อนต้องหาคนมาซอยมาเฮ็ดมาขูดครับมาผ่ามาขูด จกของในมันครับนี่ นี่ก็ สีไปถุงน้อยถุงยางน้อยครับนี่ ก็ได้เรื่อยๆ ไปเทในบักโม่ออกครับนี่ ถุงมันน้อยครับ มีถุงยางเดียวครับ บ่ได้เตรียมพร้อมบันไดครับนี่ เต็มแล้วเราก็ต้องเอาในมันไปเทใส่ถังไว้ครับนี่ ลงใส่ถังไว้ครับ นี่ครับในบักโม่สีแล้วครับมีแต่ในครับในอ่อนแก้มมากครับนี่ สะอาดสะอ้านจักหน่อยครับในบักโม หลังจากเราสีเมล็ดพันธุ์เสร็จเรียบร้อยครับนี่นำมาใส่ถังหมักไว้ครับนี่ นี่ครับเมล็ดพันธุ์มันครับนี่ หมักใส่น้ำหวานที่เราสีจากเครื่องนะครับเราเอา ถังรองรับไว้ครับนี่นี่ครับน้ำที่หมักจากออกจากเครื่องมันมาครับนี่ มาหมักไว้ค้างคืนไว้ด้วยครับ ค้างคืนหนึ่งครับในการหมัก เมล็ดพันธุ์แตงโมครับนี่ นี่ครับ เทผสมกันครับคันผู้ใดมีถุงยางหลายก็บ่ได้เทออกจากถุงยางหรอกครับนี่ผมบ่มีถุงยางครับนี่ ลำบากในการล้างครับคันมีถุงยางก็ ใส่ถุงยางมัดปากลงแล้วก็เทน้ำมันลงใส่ทับเลยครับนี่ เพื่อความสะดวกสบายในการล้างครับนี่ คืนหนึ่งครับมื้อเช้าเฮาจังสิเอามาล้างอีก นี่คือขั้นตอนหนึ่งในการทำแตงโมขายเมล็ดพันธุ์ครับ ต้องหมักไว้คืนหนึ่งครับมื้อ จังสิได้มาล้างครับทำการล้าง ในอีก EP หนึ่งนะครับเด้อ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ